สวัสดีครับมื้อนี้ เบิ่งแม่ป่นปลาดุก ข้าวแลงมื้อนี้ครับ ปลาดุกหนึ่งตัว น้ำปลาแดกต้ม ใส่กับปลาดุกแล้วก็ตำพริก แกงปลาดุกใส่ แล้วก็มีลวกผักครับ กาด ผักกวางตุ้งล่ะครับบางคนก็เอิ้นบ้านเราเอิ้นผักหยังแม่
ผักกระจ้อน
ผักกาดจอด อ่าน
ผักกาดกระจ้อน
กาดจ้อน
บ้านเป็นดอกไว้ก็เอิ้นกระจ้อน
ตอนแต่ก่อนนี่รู้จักในผักชื่อผักกาดดอกเขาเจ้าเอิ้น แม่นอยู่บ่แม่รึบ่แม่น
กาดดอก
กาดดอกอีกอันหนึ่งบ่
อันนี้ละผักกระจ้อน
อันนี้ล่ะบ่ ครับตำๆแล้วจั่งเก็บก้างออกเด้อครับ สูตรยายตึง ใส่ชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกแค่นี้แหละครับ แซ่บนำพริกเผาพริกจี่ เดี๋ยวผมสิไปเก็บผักข้างบ้านครับ ลวกอีก ดอกแค มันหลายครับฤดูนี้ วานนี้เก็บผัก ก้านตง มื้อนี้เก็บดอกแคลวกดอกแคกับป่น ผักเขาเจ้าครับมันอยู่ฝั่งพู้นมันเด่มาเรือนเรา เก็บได้สบายครับบ่เป็นหยัง
ยังว่าที่เก็บ
<laughs> ลักดอกแคแล้วรอด
ลักดอกแค่กันยามมื้อแลง
<laughs> นี่แหละ
หลายเด้อล่ะอ้ายเทิง
เต็มเอเล่อยู่เทิงสูงโพด
กินไปแพงออก
พู้นน่ะ
หัวเฮียนหัวเฮียซอสิมันมืดแท้เนาะ
ดอกจุ๋มๆแซ่บครับ ซุมงาม อึ๊บ นี่ครับดอกงามๆเลยโอ๊ยมีแมงอันนี้พร้อม หยับไปแม่ แมงพงม้าเขาเจ้าเอิ้นครับมันคือ อั่นรถ ตักดินรถเกรดดินเขาเอิ้นรถแมงพงม้า อุ๊ยเหี่ยๆ พอแล้วครับ ต้องหลายดอก มดกัดมือ เฮ็ดแล้วบ่แม่ ไม่ใส่ผักหอมเลยบ่
ใส่ตำผักบัวใส่อะ
ตำผักบัวใส่แล้ว
ตำผักบัวใส่พริก
โอเคครับเสร็จเรียบร้อย เจอกันตอนกินครับสุดท้ายได้ตำบักหุ่งครับ ตำพริกกระเทียมนะครับ ใส่เส้นบักหุ่งลงไป ตามด้วยอายิโนะโมะโต๊ะนิดนึงครับ ปลาแดก แซ่บนัวครับ ใส่ตอนนำครับสูตรผม ตอนน้อยๆก็ได้ครับ เข้มปลาแดกโหลดแล้วทีนี้ บีบบักกอกลงไป ครับ มะนาวบีบก็ได้ครับ มะนาวน้ำหนึ่งขวดครับ มะนาวหนึ่งซีก น้ำปลานิดนึง โอเคครับ หลายเหี่ย เพิ่มกรอกอีกครับ ต้องแก้เค็มครับ
ไปน้ำมันไปอีกเครื่องขัน
ตัดเค็มเลยชูรส
เอาขึ้น น้ำก่อนมัน
เบิ่งครับ สีสันของกรอก
มันเป็นตอน
สุดยอดมากเลยแหละ
ตอน
แบบสะใจครับที่นี่ มีการครับ เปรี้ยวๆนัวๆ นี่ครับ เป็นตอนกินครับผม
คุยกับเขาก่อน
ครับบรรยากาศข้าวแลงมื้อนี้ครับ ป่นปลาดุก แกงหวาย
แม่กินก่อน
ปิ้งไก่ ปิ้งหมูยอ
มาเด้อ
ตึงหิว เฮ็ดเวียกครับ แม่เฮ็ด ก็เลยกินก่อน
เนี่ยสิหมกสมอง
บ่ได้หมกสมองโดน
เขาก็ได้สมองมา
ลวกผักกับป่นก็สุดยอดแล้วครับ
ให้สุกกับอัน โม่ให้รสอะ ทำให้รส
ครับ ตำบักหุ่งฝีมือผมครับ
แซ่บบ่
แหล่เอ็นๆ อันนี้ผมว่าแซ่บครับ พอกินหลายคำแล้ว กินครับ นี่ครับ แถมเข้ากันผักอีหุ่ม
ผักนี่ โอเค โอเค
เฮ้ย แมงปั้นไปนอนแล้วท่านบอก แล่นมาสำรวจอยู่โรงงาน เพิ่นว่าแนวหยังกินได้เนาะ กินหยังเนาะ เดี๋ยวล้างมือสักแป๊บนึง
ลูกหลานกินทุกคนนี้ ไป ไป กินลูกลูกเอามากินนะ ไปเหรอ ไม่เอาหายนะ มามา มาเร็ว มากิน อันนี้ก็ยังเย็ด
หมู มันจะว่าหมูย่อบ่
หมูยอ
มันบดแล้วเขาปรุงรส เขา
วาง
สุกเลย
ว่าตัวนี้
เขาพิมพ์เขาอบ ออกมาเป็นแข็ง
โอ้ยจับคืออะไร
จังไหน โรงงานเห็นโรงงาน งานหมูยอ
เรื่องนอนไปให้หนีจากพัดลม
โรงงานใหญ่ๆใส่คนประมาณ 10 กว่าคน หมูฟาร์มมันก็อยู่ได้น้ำซุ่มนี่ล่ะ ก็ซื้อหมูมาเฮ็ด
ปั่นได้ไง พัดลมพังแห้งหมดหรอ
อาหารแห้งเขาก็มันจะ
มาเด้อลูกมาเด้อ กาจำกวน กับลวกผัก ผักอีกสักต้นเนาะ ก็อิ่มเนาะ
เวลาชิม นี่ครับที่ ป่นปลาดุก แซ่บบ่ล่ะแม่ป่นปลาดุกมันอยู่บ่ล่ะ
มัน ไป จบไปเลย
แกงหวายเขาบ่กิน
มัน
ครับป่นปลาดุก ดุกมันๆ
ไปเลย
มันดีครับ พอพักหน่อย
ก็ต้องม่วน กินคืองูกินเขียด ไล่เขา
เข้ากัน พ่อแม่ใส่น้ำปลาบ่แม่
อืม
ใส่มันเค็มเป็นหยัง
นี่จ้ะ
มันมีรสหวานของผักมันแซ่บอยู่แล้ว
ไม่จาง
มันคือรสจะทำได้ไหม
ใส่เล็กน้อยเนาะ มันน้ำมันใส่
ครับคุณ หุงมาขึ้น
เอาหมอกกินปลาทางมาเผากินกับคนเนาะ
จะประกอบแล้วแหละสุดยอดเท่านั้น ผักอีหุ่ม
เป็นแค่บ่ได้แค่ที่กด
เนี่ยแค่แบบนี้ ครับแค่กินเลยครับไม่กล่องหุ่ม
จะมองไม่สาม
ผักอีหุ่มหวานครับ สุดยอด แกงไว้ครับ แกงผักครับไก่มันไก่แม่ไข่บ่แม่ กินอยู่หน้าแหละครับเหลือเอามากินบ้านอุ่นกินต่อ
ไม่เป็นไปกินประจำหรอก จะอ้วนแซ่บโพด
แต่อุ่นได้หลายบุดีครับมันจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย คือเข้มไปเรื่อย แกงไว้จะเฮ็ดขอนขาว ผักขาครับ ข้างหลังผมจาก ไก่แม่ไข่มัน ไก่บ้านนะครับ
ห้ามกินประจำมันจะอ้วน มันแซ่บ
ให้ติ่งของหวานแล้วโอ้เห็นแล้วกินให้ปั้นแล้ว กินเขาแล้วแล้วมักหมูยอเนี่ย มันเป่าหมูยอเพิ่น ครับ ดอกแค กับป่น ได้ซุ่มตุ้มตุ่มพ่อ จังหวานถ้าบานแล้วมันบ่ค่อยหวานปานใดดอกแค แต่ก็แซ่บคือเก่าครับ พอ แซ่บแกงหวายบ่
มาที่ไหน
ไอ้พี่ผมมัก ป่นปลาดุก
มาก็จะคมเช็คเลย
ตัวนึงกินบ่เบิดเบิดเฮียน มีแนวแซ่บครับ
โอ้ตายรู้
นี่หมูยอ ปั้นกินมื้อเว้นนั่นจานเป็นไงเบิดมักหมูยอ แซ่บ ถ้าถึงถามว่าเห็ดมาจากอิหยังหมูยอ แล้วอย่างน้องผัก
หมู นี่คือว่าหมูยอ
จับไปไหนพ่อ นะครับชื่อเด็ดผักอีหุ่ม มันจะออกอมหวาน
กินบ่ เซาก็อ้วนหมูยอก็ได้
สุดยอด
หมูยอของคนพุ่นล่ะ หนังเนื้อเข้มนวมๆพุ่นล่ะ
เอิ้นผักอิหยังก่อน ผัดเจียวปีบ่
กวางตุ้ง อืม
เฮ็ด
กระจ้อน
คล้ายๆกระจ้อน
เป็นบาง
ผักกวางตุ้ง หลายชื่อ
มาจาก
กาดดอกกะแม่นครับแล้วแต่คนสิเอิ้น กินกับหยังก็แซ่บกับป่นกับตำบักหุ่งแฮ่งแซ่บ ลวก
มันของไทยมันมาจากประเทศจีนกวางตุ้งเขาเลยเอิ้นมันก็
มาจากจีนกวางตุ้งเขาว่า เอาเอิ้นผักกาดกวางตุ้ง ครับป่นปลาดุก
แต่ก่อนแต่พ่อแม่บ่ทันมีตลาดบ่มีร้านขาย บ่มีผู้ใดปลูกได้ สมัยมีตลาดนี่มันจั่งซื้อมาปลูกได้
แซ่บอีหลี กินกับแจ่วบองก็แฮ่งแซ่บเด้อนี่แม่สิบองแจ่วให้มื้อใดอยู่นี่แม่
เขาแล้วไป หาเกี่ยวข้าว
อืม
แรงบ่ยาก
ปลาหมึกแห้งเบิดแล้วบ่แม่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว แซ่บบ่ โอเคครับเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ
แจ่วบองของบ่ยากของตาย
ให้ถึงเฮ็ดดูแล้วครับแค่บอกในท้ายเบิ่งจบขั้นตอนเลยรอบนี้ วิธีทำ ครับเนื้อแซ่บ สุดยอดครับมื้อนี้ป่นปลาดุกลวกผักแกงหวาย สุดยอดเนื้อแซ่บ
ของลูกหลานเด้อนี่เด้อสิใส่
เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผม
นี่บ่
ไม่ถึงเฮ็ดกับข้าวให้เขาป้านกินนะครับชายหล้าเพิ่นยังนอนเสยอยู่โอเคครับ